ก็ใน เช้า อีกหนึ่งวัน ในการฟังธรรมกัน จริงๆชีวิตมนุษย์เรา ที่เราเกิดมา จริงๆเรามาเพื่อ มาเรียนรู้ความทุกข์ แล้วก็วิธีอยู่รอด ในทุกข์นั้น บางคน ตายเพราะความทุกข์ ฆ่าตัวตาย ทุกข์บีบคั้น หรือบางคนทำให้ตัวเอง เป็นทุกข์ เดินผิดทางคิดผิดพลาด แล้วก็พูด สร้างให้มันเกิดปัญหา ทุกข์มันก็ กลับมาทำลาย แต่ถ้าคนที่เขาเข้าใจแล้ว ไอ้เรื่องทำมาหากินก็ทำกันไป ชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจโลกสมมุติก็ว่ากันไปตามเหตุ แต่ว่า ถ้าเมื่อไหร่เราเดินไปสู่ ความทุกข์หรือวังวนแห่งทุกข์ ควรมีสติ ควรใช้ปัญญา ควรรู้จักการพินิจพิจารณา ในเหตุด้วยผล ถ้าไม่เช่นนั้น สิ่งที่ได้มาทั้งหมด มันก็คือปัญหาและก็ ความทุกข์ เราแลกมาด้วย อาหาร เครื่องใช้ไม้สอย แลกมาด้วย เวลาชีวิต แลกมาด้วยความหนุ่มความสาว หรือต้องแลกมาด้วย เราต้องทำอะไรให้มันผิดมโนธรรม หรือคุณธรรมและเราก็มีเหตุผล ที่จะอ้างขึ้นมา ทั้งที่มันไม่ใช่ เหตุผล ที่แท้จริง แล้วก็สร้างเหตุสร้างเรื่องขึ้นมา และสุดท้าย มันเหมือนเอาความทุกข์ ไปเพิ่ม ตนเอง หรือ สร้างขึ้นมาให้ผู้อื่นขึ้นมา ก็ต้องไป พิจารณาให้รอบคอบ เพราะว่า สุดท้ายทั้งรวยทั้งจน ก็ไม่มีใครเอาสมบัติไป ก็เพียงแต่อายุตอนไม่ตาย มันก็มีความสำคัญมากโขอยู่ แต่ว่า ถ้าเห็นสิ่งนี้สำคัญกว่าคุณธรรมแล้วก็ชีวิตและจิตใจเมื่อไหร่ ภัยมันจะเกิด ความวิบัติมันจะมา หายนะมันจะไม่สิ้นสุด และเราก็ไม่ได้อยู่อย่างผู้มีปกติ แล้วก็ปกติสุข สำคัญคำนี้นะ วันนี้เราอยู่อย่างผู้มีปกติไหมแล้วก็ปกติสุขไหม นี่ไง หลักง่ายๆไม่ละเมิด ไม่ทำผิด ไม่คิดชั่ว จิตไม่เป็นอกุศล ไม่ลุ่มหลง แล้วก็ไม่คบ ไม่ใช้อารมณ์ มากกว่าสติ ปราชญ์ก็ใช้ ปัญญากับเหตุผล ทรชนใช้อารมณ์ กับความดุร้าย หรือเพียงความต้องการ เพียงแค่นี้เอง หรือ ต้องการความสนอง ความใคร่ความกำหนัดจึงมีข่มขืนกัน ปล้นจี้กัน เหตุผลอะไรไปทำแบบนั้น มันเหตุผลที่ไม่ใช่เหตุผลไง ตรงกันข้ามถ้าเขากลับมาทำ เหมือนที่เรา ทำ เราก็ไม่ยอมอยู่แล้ว ใช่ไหม สิทธิของเราโดยชอบธรรม แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้อง ชีวิตเราเราก็มีสิทธิ์ที่จะ รักษา แล้วก็คุ้มครองให้เราอยู่อย่าง ผู้มีปกติ อันนี้คือกฎสามัญทั่วๆไป ซึ่งเขาละเมิด มีละเมิดอะไรกฎหมาย ละเมิดชีวิตคนอื่น เบียดเบียนเขา จนถึงวันนี้ การทะเลาะไม่เลิกกันเลย บางประเทศบ้านไม่เป็นบ้านเมืองไม่เป็นเมือง อาวุธถล่มกัน เจ็บตายเป็นเรื่อง ไม่มีใครสนเลย ตกลงเราไม่สนชีวิต แล้วชีวิตจะสนอะไรถามหน่อย ถามหน่อยถ้าเราไม่สนเรื่องชีวิตและเราจะไปสนเรื่องอะไร เราไม่ให้ความสำคัญกับชีวิตและให้ความสำคัญกับสิ่งไหน ตรงเนี้ย แต่มาเห็น คุณค่าชีวิต จึงไม่กล้า ที่จะเอาเปรียบใคร ไม่กล้า ที่จะสร้าง กลอุบาย เพื่อให้ตนได้สิ่งนั้นด้วยความไม่ถูกต้อง หรือไม่ดีงาม หรือไม่ควร เอาแค่ไม่ควร แต่มาก็ ละอายแล้ว เพราะเราฝึก จิตเรา เราฝึกจิตเราเพื่อ การออก จากความลุ่มหลง ไม่ใช่มายึดติด แต่มาบอกหมื่นล้านแสนล้านแล้วยังไง ทำให้อาตมาหนุ่มขึ้นได้ไหม63แล้ว ถ้าอาตมาไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้ไหม ถ้าอาตมากินอย่างที่อยากจะกินจะฉันได้ไหม ไม่ ถ้าอาตมาอยากจะทำอะไรตามที่ใจอยากจะทำได้ไหม มันก็ไม่ มันมีกฎของมัน ก็สรุปก็คือ ชีวิตมันก็ยังมีกฎเหมือนเดิมอยู่ ต่างกันที่ฐานะหน้าที่ตำแหน่ง การงาน ยศศักดิ์ ทรัพย์สิน ชื่อเสียง เกียรติยศอำนาจ นี่มันคือเปลือกที่ห่อชีวิตมนุษย์ไว้ แต่พอถึงวันหนึ่ง เปลือกก็คือเปลือกวันยังค่ำ งั้นพระพุทธเจ้าก็คง ยินดีกับเปลือกไป แต่พุทธะไม่ยินดีกับเปลือกตรงนั้น จึงเอากายเอาชีวิตเอาดวงจิตเอาทุกอย่าง ที่เป็นของเรา ตัวตนของเรา หรือเกี่ยวเนื่องว่าเราว่าของเรา พระองค์ สละละวาง ว่างจากสิ่งนั้น เพื่อไม่ให้มีทุกข์โทษเวรภัย เกิดขึ้น ไม่ให้มันเกิดขึ้น สุดท้ายก็เหลือแค่หน้าที่พลเมืองดี เราก็ทำไปหน้าที่ของพุทธะก็เผยแผ่สั่งสอนโปรดเวไนยสัตว์ ใครจะรับได้ก็ได้ใครรับไม่ได้ ก็ไม่ต้องรับ ใครศรัทธาก็ศรัทธาใครไม่ศรัทธาก็บังคับไม่ได้ แต่หน้าที่ของพระองค์ ไม่ได้ไปผูกมัดกับตัวตนของใคร ไม่ได้ยึดถือกับวัตถุสิ่งใด ไม่ยึดถือ แต่บริหาร ชีวิตกับเวลา ให้เป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด นำแสงสว่างมาสู่ชาวโลก แล้วก็นำชีวิต ของเวไนยสัตว์น้อยใหญ่ ภพน้อยใหญ่ให้ดวงตาเห็นธรรม แต่ใครจะได้แค่ไหน ตอบไม่ได้ ไม่ได้ ขึ้นอยู่ที่คนคนนั้นว่า เห็นอะไรสำคัญกว่า ถ้าอาตมาเห็นเงินสำคัญกว่าคุณธรรม อาตมาก็เลือกเงิน ถ้าอาตมาเห็นชื่อเสียงมากกว่าความดีอาตมาก็เลือก ชื่อเสียง ถ้าจะมาเห็นอำนาจ มันมีค่ากว่าความซื่อตรงอาตมาก็ เลือก อำนาจ ถ้าอาตมาต้องการเลือกทรัพย์สิน มากกว่าความจริงใจ อาตมาก็กล้าที่จะทำทุกอย่าง เพื่อหลอกเขาก็ได้ลวงเขาก็ได้ โกหกก็ได้ อะไรก็ได้หมดฆ่าก็ยังได้ เห็นไหมฆ่าชิงทรัพย์ โกง ได้หมดปล้น จี้คอร์รัปชัน มีหมด เราเห็นอะไรสำคัญกว่า ตรงนั้นแหละ มันจะพาชีวิตเราไปตรงนั้น ก่อนจะมาบวช สิ่งที่สำคัญ ศีล ธรรม ภาวนา นอกนี้เป็นเรื่องข้างนอกเรื่องกายา แต่เรื่องจิตตามันเรื่องของภายใน ถ้ามาไม่สิ่งนี้เป็นของเสียของเน่าของบูด หรือของร้อนหรือของที่มัน สกปรก เพราะมันอยู่กับเราตลอด เสื้อผ้าโยมสกปรกวันสองวัน โยมก็เหม็นสาบโยมก็ต้องเปลี่ยนต้องซักต้องรีด ใช่ไหม ผ้าว่ามันกระด้างโยมยังเอาน้ำยาปรับผ้านุ่ม และจิตเรา ถ้ามันกระด้าง มันต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มไหม ใช้ไม่ได้ไง มันใช้ได้แค่เสื้อผ้า แต่ลักษณะมันไม่ต่างกันว่าแม้กายหยาบๆมันยังต้องการสิ่งสัมผัสที่นุ่มนวลเลย กายมีแต่ของเน่าของเสีย มันยังต้องการสิ่งห่อหุ้มที่งามๆเราจึงประดับ เพื่ออะไรเพื่อความงามเพื่ออะไรเพื่อมันเห็นสิ่งมีค่าไง ให้มันมีค่าขึ้นมา เราจึงยอมเอาเงินที่หามาไปแลกกับเฟอร์นิเจอร์ เครื่องประดับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม ใช่ไหม นี่ขนาดกายโยมยังให้ความสำคัญขนาดนี้ ทรงผมโยมยังให้ความสำคัญ หวีทุกวัน ร่างกายโยมก็ถูลูบไล้ทุกวัน หน้าตาโยมก็บำรุงประเทืองผิวทุกวัน แต่งทุกวัน อาหารกับนมเนยโยมก็จัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดที่เรา พึงจะหาได้ ถูกต้องเลยใช่เลยแม้ขนาดหมอนผ้าห่มเตียงผ้าปูที่นอนโยมยังเลือกสีเลือกเนื้อ เลือกราคาด้วย ใช่ไหม แม้บ้านที่อยู่โยมยังเลือกทรง ออกแบบกัน ดีไซน์กัน ยังไม่ดันลงมือสร้างหมดไปมุกี่ล้าน แค่แบบนะ ถูก ใช้เงินเป็นหามันเหนื่อยก็ใช้มัน อย่ามันใช้เราตลอดจนเราไม่รู้จัก การพัก แต่ทีนี้ จิตเรา โยมทำสู้กายได้ไหม ท่านตมานั่งกำหนดดูในชีวิตนี้ ไม่มีอะไรที่ไม่เน่าเลยในร่างนี้ เหลืออย่างเดียว ที่ไม่เน่าก็คือจิตนี่แหละ ตั้งแต่เส้นผมขนลงมาเน่าเหม็นหมด ถ้าจะรอด มีอยู่ที่เดียวเท่านั้น จิตที่มีคุณธรรม กับจิตที่ไร้คุณธรรม ชีวิตที่รู้ความกตัญญูกตเวทิตา กับไม่รู้บุญคุณ หรือหนักเข้าอกตัญญูเห็นไหมลูกติดยา ขอเงินพ่อแม่ไม่ได้ก็ขโมยขโมยไม่ได้ก็ขู่ ทำลาย หรือเมามาดีก็ร้อนกลับไปทำลายท่าน ในบอกเป็นความสุข หนทางความสุข มันวิบัติขนาดนั้นเลยหรือ มันทำลายอนาคตมันทำลายครอบครัว ไม่ใช่ บุญคุณอยู่ไหนอาตมาบอก อาตมารู้จักบุญคุณคน พ่อแม่แม่เกิดอาตมามา11 เดือนอาตมาก็ยังระลึกถึงท่านอยู่ ท่านจากไป60 กว่าปีแล้ว อยู่กับอาตมา11 เดือน อาตมาก็อยู่ในท้องท่านอีก 8-9 เดือน 10 เดือนยังเก่ง อาตมายังระลึกถึงท่าน ทำไมอ่ะ หัวใจไง อาตมารู้ว่าอาตมา เกิดต้องมีแม่ ที่เกิดอาตมามา เรื่องขอบคุณท่านทุกวันขอบใจท่านทุกวันถึงไม่ได้เลี้ยงอาตมาให้โต แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว11 เดือนหรืออยู่ในครรภ์ก็พอแล้ว ที่คลอดรอดเป็นคน พอ ไม่ต้องให้บ้านให้รถให้ที่ ไม่ต้อง ถ้าคนมันสำนึกเป็น รู้บุญคุณแค่นี้พอแล้ว ไม่ต้องให้หรอก เราเข้าใจบุญคุณไง ความเป็นมนุษย์ เราเข้าใจว่าท่านรักเรา แน่นอน ใจที่เราบอกว่าเรารักเขาแสดงว่าคนนั้นก็ต้อง มีใจให้เราไม่มากก็น้อย นี่พูดถึงความรักที่เป็นความรักนะ ไม่ใช่รักขโมยนะ ไม่ใช่ รักเธอครั้งเดียวอันนั้นมันเรื่องของหญิงชายกัน อันนี้พูดถึง ลูก ขอบคุณท่านเกิดลูกมา ขอบคุณชีวิต ที่ได้มา สร้างความดี ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนตั้งแต่สมองจนถึงพื้นเท้า ตับปอดหัวใจไตม้ามอวัยวะทุกส่วน ที่ให้เราแข็งแรงอยู่ถึงวันนี้ ตามอัตภาพ ในอายุวัย63 ปี นี่ไง ขอบคุณ เวลาที่ยังให้โอกาสเราได้ ทำประโยชน์ ที่ไม่เป็นโมฆะ ที่ยังมีเวลาให้เราได้ทำ หลายคน รู้แล้วมันเวลาหมด เสียดายเหมือนพระเทวทัต รู้ว่าตนผิดทางแล้ว ทางนั้นมันไปไม่ได้แล้ว จิตก็ ละอายชั่วกลัวบาปขึ้นมารู้ว่าผิด ทิฏฐิความเห็นก็เปลี่ยนใหม่ แต่ด้วยบาปอกุศลที่ทำไปมัน หนักหนามากมายเหลือเกิน ทอนี้ก็สูบลง คนที่รับชดใช้ก็คือตัวของตนเองที่ทำ เราบอกเราทำลายเขาที่ไหนได้เราต่างหากที่ทำร้ายตัวเองมากกว่าเสียอีก ถ้ามองในเรื่องแง่ของกฎกรรม ผลกรรม เพราะเราทำขึ้นโดยตัวเราเอง ใจเราก็ไหม้อยู่แล้ว อาตมารู้ ว่าอาตมาให้ความสำคัญอะไรมากกว่า โดยเฉพาะเปลือกนอกอาตมากระเทาะ เนื้อใน แก่นแท้ชีวิตจริง อาตมาบอกความสุขไม่ใช่คือความร่ำรวยที่สุดในโลก หรือความยากจนที่สุด ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับตรงนั้น มันเป็นสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ อยู่ที่ปัญญา ที่เราเข้าใจ คนยมว่าคนในเมืองแต่งตัวสวยๆมีทรัพย์สินเยอะแยะ ในเมืองหลวงด้วยซ้ำไป โยมบอกว่าทุกคนมีความสุข บอกเลย ทุกคนเป็นคนดีมีการศึกษาสูง ไม่ใช่ ดูมุมไหนล่ะ ดูที่เป็นมนุษย์หรือดูที่มีธุรกิจ ดูที่เสื้อผ้า หน้าตาหรือดูที่นิสัยจิตใจ โยมจะรู้เอง พอถึงจุดหนึ่ง เราจะรู้ว่าเรานี้ พลาด เรานี้พลาด แล้วถอยกลับไม่ได้ด้วยนะ100 ล้านซื้อกลับมาแล้ว ผิดแล้วผิดเลยชั่วแล้วชั่วเลยบาปแล้วบาปเลย กรรมมันสำเร็จไปแล้วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจด้วยเจตนา แค่ขึ้นว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวดามิเจตนาคือตัวกรรม จากนี้กรรมก็จำแนกสัตว์ดีเลวกัมมังสัตเตวิปัชชติยะทิทังหินปณิตายะ จะจำแนกสัตว์ดีเลว ตามการกระทำ กยานังวาปาปกังวาดีหรือชั่ว เราก็ต้องรับผลที่ตามมา นี่ไง ที่พูดเรื่องกฎกรรมกฎกรรมทำไมต้องพูดเรื่องกรรมพุทธศาสนาก็นี่ไง เรานั่นแหละเป็นคนลิขิตชีวิตเราเป็นคนสร้างเรื่องนี้ทั้งหมดขึ้นมา เราเป็นคนสร้างความโกรธขึ้นมาเราเป็นคนสร้างความโลภขึ้นมา เรามีความเห็นผิดอยู่ และเราจะทำความเห็นตรงได้ยังไงและเราจะดับ ความโกรธยังไงความโลภยังไง อยู่ที่เราแล้วตอนนี้ ดูนาฬิกาด้วยนาฬิกามีเวลาอีก ยาวนานไหม เรามาให้ความสำคัญกับเวลา มาก เวลากับชีวิต ความคิดกับจิตใจ สำคัญนัก นั่งสมาธิก่อนนอนตื่นนอนแต่มาตั้งแล้วโปรแกรมยังไง วางยังไงจะเดินยังไงสเต็ปแบบไหน ไหนหนักไหนเบา รู้ ไหนก่อนไหนหลัง ถ้าเราไม่ถูกอะไรมาครอบงำนะโยมจะเห็นความจริง แต่ถ้าถูกอะไรมาครอบงำ มันบิดเบี้ยว ความเห็นเรายังเบี้ยวเลยแต่เราคิดว่ามันถูกคิดว่ามันตรง แต่สักพักหนึ่งโยมจะรู้ว่า ไม่ใช่ นอกนั้นคือคำแก้ตัว เพื่อกลัวความผิด นอกนั้นคือคำโกหก ไม่กล้ารับความจริงที่จะตามมาหรือกลัวความจริงนั้น เปิดเผย นั่นไง อภิจารณากันนะ จึงใช้ว่าฟังธรรมแต่ละครั้ง เราก็ได้กุศลได้สติได้ปัญญา ไม่ใช่ได้ความหลง เราได้เห็นหนทางในสุคติ ในทุคติในอบายภูมิ เรารู้ จึงมีว่าทานศีลภาวนาอย่าเลยละอุตสาหะสืบสร้าง ทางสวรรค์นิสัยส่งคงไม่นานนิพพานครัน เกษมสันแสนสุขสิ้นทุกภัย นี่ไง มันก็มีบันไดแต่ละขั้นเดินให้มันถูก อย่าไปเมา เมาโลกก็ไม่ใช่ เมาบุญก็ไม่ใช่ ยึดมั่นธรรมะก็ไม่ใช่ สุดท้ายอะไรคือใช่ แสงสว่าง ที่เราเห็นความจริง และเข้าถึงความจริง และอะไรทุกข์เหตุของทุกข์ความดับทุกข์การออกจากทุกข์จบตรงนี้หลักคำสอน ของพุทธะดับทุกข์ ขอเจริญพรนะ